มา
แล้วครับลุง ผัดซีอิ๊วหมูนุ่มนะนี่
โอ
ค้ รับ
อื้อฮือ
เอาลงไปแล้ว
นี่ผัดซีอิ๊วหมูนุ่ม
ครับ
ร้านลุงยองนะ เออ
ร้านลุงยองเจ้าเดิมนะครับ นี่ครับ
อื้อฮือ
นี่โอ้โห
นี่ใส่
นี่ครับหมูนุ่มอย่างนี้นะครับ
อันนี้ไข่นะ
เอาผักใส่เลย
โอ้โฮ
ผักคะน้าร้านลุงยองต้องเป็นต้นนะ
เออเออ
ต้นอ่อนๆเออ
ไม่เอาเป็นแบบหั่นๆนะลุง
ลูกคะน้าลูกคะน้า
ลูกคะน้านะ
ลูกคะน้าอืม
ไม่เอาพ่อแม่มาด้วยนะ เออ
อ
โหกระทะเหล็กืที่สุดจริงๆครับลุงกล้องไม่โฟกัส
ม
ต้องเอามือยื่นไปซูม
เอออ๋อ
นี่ อันนี้พักไว้
ผักไว้
พักไว้ให้น้ำมันกระเด็ดลงมาหน่อยใช่ไหม
เออเอาน้ำออกก่อนนะ
เอาน้ำออกหน่อยนะ
อ๋อ
มันเดี๋ยวมันจะ เดี๋ยวเส้นมันจะแฉะหมด
อ่าไหนต่อ
นี่ ๆ ๆ ๆ
นี่ครับ
เส้นใส่เอาเส้นใส่
เอาละครับลงมาเส้นมาแล้วชึบ
อุ๊ย
เส้นผัด มาแล้ว โอ้นี่ครับที่เส้นมาแล้วครับ เร่งแก๊สแล้วเร่งไฟแล้ว
มีซีอิ๊วขาว
อันนั้นใส่อะไรต่อ
ซีอิ๊วขาว
อิ๊วขาวนะ นิดนึง
ซีอิ๊วขาวน้ำตาล
น้ำตาลนิดนึง อ้าวแล้วลุงใส่ไข่ตอนไหน
เดี๋ยวต้องต้องพริกไปไข่ที่หลัง
เออนี่สูตรลุงใส่ไข่ที่หลังนะ แต่ผมผัดเองนะลุง ใส่ไข่ก่อนตลอดเลย
ครับ เราต้องคนต้องคนเส้นให้มันนัวกันก่อนแล้วเอาไข่
เออเว้ย
เออ
เออ แล้วแต่เนาะเทคนิคใครเทคนิคมันนะลุงเนาะ
เออ
เออ แต่ร้านลุงนี่ขายมานานนะครั่บ
นี ซีอิ๊วดำ อ
ซีอิ๊วดำหน่อยนึงนะอืม
ืม
แล้วก็คนให้มันทั่ว
เอาสิเอาสินี่โอ้โหน่ากินแล้วเว้ยลุงมาแล้วอ่ะ
สีมาสีได้แล้วสีได้แล้ว
มาแล้วสีมาแล้วโอ้โห
เออ
อืมผมจำได้ครั้งที่แล้วไปถ่ายลุงสูตรลุง
ที่บ้าน
อ่าลุงเอาไข่ใส่ที่หลังเหมือนกัน
บ้าน ไข่ที่หลังใส่ที่หลัง
เออ เข้าใจเลย
เพราะเราต้องคนเส้นให้มันเข้าก่อนนะเส้น
อ๋อ ต้องคนเส้นให้มันเข้ากันก่อนนะ
เออ คนเส้นคนไว้ให้มันเข้ากันแล้วก็ใส่ไข่ที่หลัง
ครับถอยหลังมาให้ดูก่อน นี่อย่างนี้เลยนะ เรียบร้อย
นี
เขาโกยเส้นมาข้างๆ
่
เพื่อรอใส่ไข่นะ
โอ้โฮ
นี่เรียบร้อยแล้วครับ
แล้วก็ใส่กระเทียม
แล้วก็ปรุงกระเทียมเจียว
กระเทียมหน่อยหนึ่ง
เออ แปลกดีเพิ่งเคยเห็น
กระเทียมมันดับ มันดับมันกลิ่นคาวอะไรได้ไง
ดับคาวได้นะเออ
ได้
นี่ครับลุงครับ
แล้วมันจะทำให้หอมกระเทียม
อืม
นี่ลุงโอ้
โอ้โฮ
ยเอาไข่ละเอาละเลงให้แบนก่อนแล้วไปโปะข้างล่าง เสร็จแล้วก็แซะขึ้นมาครบอีกทีนะเอาละเอาละเออเออเออมาดูดิมาน่าทานเลยเนี่ยลุง
อื
นี่เออเนี่ย
ม
แล้วก็ยี่ไข่เข้า
แล้วไข่ยีนะ
ขยี้ไข่ให้มันเข้ากันเนื้อเส้นเนื้อเนี่ย
อ่าฮะ
เข้าเลย
เรียบร้อยยังลุง
เรียบร้อย
เรียบร้อยยังรอสักครู่นะ
เรียบร้อย
เอาเลย
อื้อฮือ
โอ้โห มาแล้ว
อื้อฮือ
นี่ครับ ดูความน่าทาน
อ่าอันนี้หมู
อื้อฮือ
อืม
เอาเลย
โอ้
ร้อย
เรียบร้อยแล้วนะ
เรียบร้อยนี
เอาโอเค
่ ผัดซีอิ๊วร้านลุงยอง